พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะค่ะ ที่คอยเอาใจซอยเบิกทรัพย์
ครับ
พังอีกแล้วพี่น้องพังอีกแล้ว
อะไรพังเบิกทรัพย์
เบิ่งแน่อัน อย่างหัวอันแบบเปิงเซ็งอยู่ เฮ้ย
<laughs> โอ้เสียอ้วนปวดหัวอีกแล้ว
เมื่อวานนี้เนาะเบิกทรัพย์กะทีมงานก็จับกล้องบ่ทันดอก
เออ
มีแต่เพิ่นไปลงเฟซบุ๊กส่วนตัวบ่ได้เจ้าหนึ่ง เมื่อวานนี่
อืม
อันมานี่ละมานี่ละมาแล้วก็สิเว้าซะเพิ่นเอารถมาจอดจอดฮอดหม่องนี้เพิ่นเลยเกลี่ยดินเพิ่นสินอนเฝ้ารถแมคโคร
ครับ
เบิกทรัพย์ก็เลยมายามมื้อแลงจังซี่ล่ะ ก็เลยว่าอันนางอ้วนอัน โพนใหญ่ๆอยู่นี่เห็นบ่กกข้อกับกกสะเดาเนี่ยมันเป็นโพนบักใหญ่เด้ๆพี่น้องนี่เดี๋ยวเห็นอยู่หน้าแมคโครเนี่ย โพนบักใหญ่ ปู่เพิ่นซื้อมาแต่แรกอะล่ะเป็นสะดุดตา ห้ามเอาออกเด้อแล้วก็ห้ามไปซูนไปหยังเพิ่น คันสิตัดก็เกลี่ยหญ้าเกลี่ยหยังนำขอบๆออกก็พออันหญ้าต้นไม้ที่น้อยๆเนาะ
ครับ
พวกเถาวัลย์พวกหยังน่ะ
อืม
เว้าได้เท่านั้นล่ะเพิ่นก็ครับๆเจ้าของก็ย่างออกไปนี่แล้วนี่
อืม
บัดนี้อบที่แรกว่าสิย่างกลับทางเก่าโอปอว่าออกไปนี่มันใกล้เพิ่นว่า บ่ว่าซั่นใกล้ก็เลยย่างได้สองท่องกะก้าวเดียว ล้มฟุบลงจังซี่แหม พากันโซม เอาค่อยแม่เขาเลยว่าอันอยู่ซื่ออันอยู่ซื่อมันสิแบบ เหมือนจะหมดสติไปเลยนะเมื่อวานเนาะโอปอเนาะ
อืม
โอปอกับอัน พากันโซมว่าซั่นเอากับว่าท่านเมื่อวานนี่โซมกันว่าซั่นเมื่อวานมากันหลายคนอยู่ โซมกันโซมปีกกันพุ่นละแบบสิหมดสติแบบสิวูบจับไปเลยนะแม่ แห้งบ่แห้งพี่น้องเพิ่นซูนคักเด้เมื่อวานนี้ เลยว่าก็เลยว่าลูกหลานอันบ่ได้มาเอาออกดอกโพนน่ะนะจอมปลวกน่ะลูกหลานสิตั้งให้เป็นเมืองลับแลเลยว่าเพราะว่าชาวบ้านก็เว้าให้ฟังเทิงหลับตาลงเห็นป้ายเมืองลับแลอยู่นี่ เพิ่นว่าหม้องนี่ละที่เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันเที่ยงคืนมีแต่เสียงชาวบ้านเป็นหมู่บ้านเด้ แตกจนจนผู้เถียงนาอยู่ทางใต้เพิ่นได้จับหมอแวดลงมาแย่งเบิ่งว่าเขาเจ้ามาหยังกันนะ สิมีเหตุร้ายเหตุด่วนบ่คือมาหลายแท้แล้วว่า บ่เห็นไผจักคนมิดอิ่มซิม เสียงแม่ยิงส่วนหลายกับเด็กน้อย เบิกทรัพย์ก็เลยสิเฮ็ดโซนนี้เป็นเมืองลับแลนะคะ เมื่อวานนี้มาเจอกับเจ้าของ เว้าก็เว้าซะเถอะ ไปป่าช้าไปมา10ป่าช้าล่ะ ยังบ่เคยมาตำเบิกทรัพย์จังซี่จักเที่ย
อืม
มาตำอยู่ภูมิเจ้าของซื่อพี่น้องเอ้ยมาอยู่นำปู่อันหนองงูเหลี่ยมเนี่ย มาล้มฟุบลงนี่ โอ้ยลงจังซี่เลยเด้เขาคุบเอากับบ่ทันเนาะเมื่อวานโอปอก็มาเนาะโอปอเป็นผู้โซมเนาะ เลยว่าโอ้ยว่าซั่นอย่าพังเด้อรถแมคโครว่าซั่นพังอีกแล้วตื่นเช้ามาเบิ่ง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 บ่เชื่อไปเบิ่งนี่
อืม
ต่อจากตีนตะขาบ
ไปเบิ่งไปเบิ่งอันตีนตะขาบเพิ่นเด้อ
แตกหมด
อ่า โอ้ย
แวะแปงแซงอยู่บาดนี่
<chuckles>
เบิกทรัพย์ก็อยู่บ่ได้ก็สิได้มาขอเพิ่นซะเถาะเมื่อวานเพิ่นตำแฮงเมื่อวานนี่จะหมดสติไปเลยเมื่อวานนี่ก็ได้อยู่ซื่อๆยืนอยู่ซื่อๆนี่กำลังสิกลับนี่หันหลังกลับเนี่ยฟุบลงจังซี้แต่ว่าบ่วินบ่หยังอยู่ซื่อก็หมดสติลงเที่ยเดียวเลยนะมันก็เลยปลุกเอากันเนาะว่านทั้งยาดมยาหยังคันเอากันเนาะก็เลยอันได้สติเว้ยบ่เคยเจอจังซี่จักเที่ยไปป่าช้า10ป่าช้าก็บ่เท่าภูมิหม้องนี้เบิกทรัพย์ก็สิมาจุดธูปบอกภูมิเพิ่นซะดอกพี่น้องเดี๋ยวตนอันรถแมคโครพังหาเที่ยล่ะเดี๋ยวสิจุดธูปขอเพิ่นโอ้ยเดี๋ยวตนเด้บาดนี้สงสัยเพิ่นแพงโพนนั่นน่ะซ่อมเบิ่ง
ครับ อืม
สิบอกเพิ่นว่าสิเอาหญ้าเอายุงออกซื่อๆ
เจอเหตุการณ์เลยนะครับผม เอาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับแบบนี้ <chuckles>
เขาได้บ่นั่นเขาบ่ได้เนาะโอปอเนาะ
เข้าไม่ได้ครับป่า
มันรกเนาะอันมันมีแต่หญ้าเนาะ
ครับ มัน เป็นหญ้าครับเป็นหญ้าสูงๆต้น
มันไม่ใช่ว่าป่าเด้มันเป็นหญ้า
เป็นหญ้าครับ
ไอ้หญ้าอันนั้นแหมหญ้าที่มันมีดอกน่ะ
ครับ
เขาเรียกอะไรที่เขาทำเป็นยาสมุนไพรอะนะ
อืม
หญ้าอันนั้นหลายๆจุดธูปบอกเพิ่นก่อนบาดนี้พี่น้องจะว่าเลขเพิ่นไปให้เบิกทรัพย์ละล่ะเลขอยู่นี่นะเออมีอีกตัวหนึ่งเด้เอาใส่อีกตัวหนึ่งใน FC บ่ทันเห็นโอปอ
ตัวไหน ตัวไหน
19
อ๋อที่ได้
แม่น
ตอนที่เปิดภูมิ
เอาใส่อีกแน่ เท่านั้นล่ะเด็กอยู่นี่นะแต่ว่าอันก็มีครูบาอาจารย์เพิ่นสิมาเว้ามากล่าวภูมิให้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันปู่คำตาเพิ่นสิมาเว้าให้อยู่เพิ่นว่างงานก่อนเพิ่นนะเพิ่นสิมาเบิ่งเว้าที่เว้าภูมิให้อยู่เพิ่นเป็นพระเด้อจ้าเพิ่นอยู่ใกล้น่ะอยู่แถวๆนี่แหละเพิ่นอาตาสิมาให้
จนรถพังนะครับผมพังแล้วพังอีก
โอ้ยก็เบิ่งแล้วไปเบิ่งล้อเพิ่นเด้อเสีย
คน <chuckles>
พัง
คน
ตนเพิ่นหลาย
ห้ารอบ
คนขับแมคโครก็ยังงงเหมือนกันไปทำที่ไหนไม่เคยพังนะฮะ
พังบ่
ไม่พังขนาดนี้นะครับผม
อันอีหยังก็เพิ่นเอิ้นหยังโอปอขาด
โซ่ขาด
โซ่ขาดเหรอ
ครับ
อันนี้ครั้งที่4ที่5อะไรบ้างนี่เนาะ
ใช่ครับ
มาจุดธูปบอกเพิ่นอยู่นี่มีหลายภูมิเลยค่ะภูมิทางเทิงนะใครแน่อยู่แต่ภูมิอยู่นี่จะแห้งเป็นพิเศษเมื่อวานถือตำแบบใดคือภูมิเพิ่นมาวูบเขาสิล้มฟุบลงนี่แม่นี่หมองนี่ล่ะพี่โรด
อืม อืมเอาจุดธูปขอเพิ่นก่อนครับ
เมื่อวานนี่ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าฐาน มื้อนี้ข้าพเจ้าก็มาเปลี่ยน ผู้ครองที่ดินแห่งนี้แล้วก็จะเป็นผู้เฮ็ดผู้สร้าง ลูกหลานจะเอาแมคโครเขาไปกวาดหญ้ารอบๆโพนปู่เด้อ รอบๆโพนหญ้าเด้อ ก็สิไปแปลงเมืองลับแลให้มันแปลนสิได้เข้าไปกราบไปไหว้ลูกหลานมาดีเด้อลูกหลานสิ เฮ็ดให้แปลนแล้วก็ตั้งหอตั้งโฮงให้ ลูกหลานก็มาดีบ่ได้มาร้าย ให้ เปิดทางเด้ออย่าให้รถพังให้รถ ซ่อมแล้วไวๆอย่าพังอีกเด้อให้ทำงานลุล่วง ตั้งแต่มานี่พังดูละปู่เอ้ยย่าเอ้ยลูกหลานขอเถาะ ขอเฮ็ดขอสร้างขอดึงสายบุญสาย FC ขอให้เลขที่ปู่ไปให้นั่นให้มันออกแม่นๆเด้อสิได้บุญได้กุศล ผลบุญอันใดที่ได้สร้างร่วมกัน คันบอกเลขมาละเบิกทรัพย์ไปบอกต่อแล้วมันถือก็ให้ ภูมิเจ้าที่ท่านทั้งหลายมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลบ่ว่าสิเป็นเมืองลับแลปู่แปดศอก ปู่หนองงูเหลือมภูมิสถานที่แห่งนี้ปู่พญานาคปู่นาคายานาคีเด้อ ให้ มารับบุญนำกันบอกบุญพี่น้องเพิ่นไป ลูกหลานขอเฮ็ดขอสร้าง ขอแปลงเด้อเจ้าค่ะลูกหลานคันเฮ็ดหยังผิดพลาดก็ขออโหสิกรรมขอขมาเด้อ ปู่เอ้ยย่าเอ้ย คนท่านเมืองลับแลก็เปิดทาง ให้ลูกให้หลานโชคหมานซะเด้อบาดนี้สาธุ มื้อวานมาซุนลูกแห้งหลายมื้อวาน นี่เลขเพิ่นให้ไว้ เพิ่นให้67ขึ้นแต้มหนึ่งเป็น68
โอ้
จ้า
ภูมิใช่ไหมครับภูมิที่นี่ใช่ไหมครับ
แม่นค่ะภูมิ แล้วก็สิมี19เนาะค่ะ สามหางเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เบิกทรัพย์ก็มาจุดธูปอีกรอบหนึ่งเพราะข้างล่างเป็นภูมิลับแล
68เป็น98ได้ไหมเบิกทรัพย์ เหมือนรอบก่อนนะ
มันบ่เป็นดอกเบิ
67 79เนี่ย
กทรัพย์ว่ามันออกแล้วแหม
98
98ออกก็เด้บางหันนี่ แล้วก็ 697ก็ออกบางหันนี่เด้โอปอมัน
98 อ๋อ ไม่ไปใช่ไหม
ไม่ไปเพราะว่ามัน
ถาม เฉยๆนะฮะ
ออกแล้ว
ครับ
ค่ะ67 68ไปเลยแล้วก็19สามหางไปเลย
ถามมาเอามี 19 ด้วยนะครับ
ชุดเน้น ค่ะมี19ด้วยแถมมาใหม่ตัวนี้นะ
ครับ
แต่ว่าบ่คือสิบ่เป็น97หรอกค่ะ เพราะว่า979ออกเมื่อกี้นี่เนาะ แล้วก็98ก็ออกงวดก่อนเนาะค่ะ เบิกทรัพย์เลยบ่มัก ถ้า FC มักก็ไปได้ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังแต่สำหรับเบิกทรัพย์เอาตรงๆเลยค่ะ 677 668 861 991 นะคะ
ทางนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางนะครับ วันนี้มาจุดธูปอีกแล้วนะครับผมรอบก่อนก็คือจุดปุ๊บก็ซ่อมเสร็จแล้วก็ลงมาอีกมาถึงตรงนี้พังอีกแล้วครับผม
แม่น พังอีกแล้ว
เอาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับผม
อันนี้คือเลขภูมิอยู่นี่ให้เด้อค่ะเด้อ
ปาฏิหาริย์ ครับ
เพิ่นนำไปเข้าฝันเพิ่นเขียน67ค่ะ
ครับเอาอย่างไงก็ขอขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับผม
ค่ะ เห็นชัดอยู่เนาะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ชัดไหมคะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของเบิกทรัพย์นะครับผมนะฮะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
มาหอดโพนนี่ล่ะ
ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ถูกอยู่เนาะแม่เนาะเลขถูกแยกจะออกตรงนี้ล่ะ